ฮะ หว่างหนึ่งคือถามหาลูก ฮะ ลูกมีจักคน ฮะยาย ลูกมีจักคน เอ้า หว่างหนึ่งคือว่าลูกเฮาไปไส ฮะ คือว่าลูกเฮาไปไสหว่างหนึ่ง ฮะ จำได้แล้วบ่ว่ามีลูกจักคน ให้ลูกจักคน ลูกมีจักคน ลูกเขาไปไสเบิด เขาไปทำงานบ่
เออ เขาออกจักคน
อิหยัง
เขาออกจักคน
เว้าอิหยังจักคน ดีแล้วแหละ อย่าไปเฮ็ด อย่าไปเฮ็ด ดีแล้ว รถเขากายไปกายมา ไปรถ เริ่มสายแล้วแหละ เริ่มอุ่นแล้ว พ่อไปไสซั่น ฮะ พ่อไปไส พ่ออยู่เฮือน ไหนอยู่เฮือนบ่อนใด บ่เห็นพ่อเทื่อ ฮะ อยู่เฮือนหลังใด ฮะ เห็นแต่คนอยู่ทางใด บ่แม่นลาวไปแล้วบ่ ฮะยาย บ่แม่นลาวไปสวรรค์แล้วบ่ บ่แม่นลาวไปสวรรค์แล้วบ่ เจ้าสิลุกไปไสน่ะ ลุกไปหยังนี่ ยาย เออ อย่าลุกย่าง เป็นหยัง สิเจ็บเยี่ยวบ่ ฮะยาย ฮะ เจ็บเยี่ยวบ่ เยี่ยวเลย ใส่กางเกงอยู่ แพมเพิร์สอยู่ เยี่ยวเลย เยี่ยวได้เลย บ่เป็นหยัง ให้พ่ออยู่ไส ยาย ไสพ่ออยู่ไส ฮะ ไสพ่อ
พ่อก็อยู่
ฮะ
นั่งอยู่นี่ล่ะ
อยู่บ่อนใด นั่งอยู่บ่อนใด ฮะ นั่งอยู่บ่อนใดพ่อ
ก็อยู่ผู้เดียว
ไป ไป ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น ไป อยู่ผู้เดียวไป แล้วอยู่ไป มา ไปนอนอยู่บ่อนนี้ เยี่ยวบ่เป็นหยัง
เอ้า ไปบ่อนใด
นี่เด้ ไปบ่อนนี้ตั๊ว นี่ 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 สิให้นอนลงแล้วก็สิให้นั่งดีๆ มันสิ เออ เอา นี่ นี่ นอนลง สิเอาแพรห่มให้ สิได้อุ่นนะ ยาย นี่ เอาห่มแพรสิได้อุ่น
โอ้
นี่ นี่
เอาอุ่น
อุ่นแหละเนาะ ห่มแพรมันก็ต้องอุ่นแหละ เออ เอา นี่ ห่มแบบนี้มันจะสิได้อุ่น ขาที่บ่เอาขึ้นไปทางเทิงสิบ่อุ่นนี่ นี่ขานี่แหละ เออ บังไว้แน่ บังไว้แน่ มันสิได้อุ่น ได้อุ่น อบอุ่น อบอุ่น บ่บังบ่ได้ดอก บ่อบอุ่นเด้ เฒ่าพ่อใหญ่หนุลาวตายไปแล้ว ฮู้บ่ ฮะ พ่อใหญ่หนุตายแล้ว
พ่อใหญ่
เออ พ่อใหญ่หนุอะตายแล้ว
ก็ตายแต่
ตายเดินแล้วตั๊ว ตายได้หลายปีแล้วตั๊ว บ่ฮู้บ่ว่าลาวตายแล้ว ฮะ บ่ฮู้
โอ้ยเนาะ
หลงไปติ หลงบ่ฮู้เลย บ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่หนุตายซ้ำ อาจ๋องก็ตายเด้อยาย
จ๋องก็ตาย
เออ เอ้า ก็เกิดมาเนาะ ก็มีไข้มีป่วยมีตายแหละเนาะ
ซ่างเว้า
ก็ซ่างเว้าจั่งใดก็ไปตายอีหลีว่าจ๋องมันตายแล้ว ตายได้ 2 ปีแล้ว 2 ปี 3 ปีแล้วได๋ ตายหมดแล้วแหละ คนรุ่นๆ อันนั้นก็ตาย พ่อใหญ่จันทร์ลาวก็ยังตาย ลาวป่วยเนาะ ลาวก็จำหยังบ่ได้เนาะ ลาวป่วยไปโรงพยาบาลรักษาเต็มที่แล้วก็บ่อยู่ตั๊ว
เออ
ยายตวงเด้ จำยายตวงได้บ่
ตวง
เออ ยายตวง
ลาวสิอยู่จั่งใด
ลาวอยู่จั่งใดบ่ฮู้ลาวแล้ว ลาวหนาวบ่บุยายตวง ยายตวงไปจั่งใดน้อ ยายตวงหนาวบ่น้อ ยายตวง ตวง ยายมณีอยู่คนเดียว หมู่ไปหนีจากหมดแล้ว ยายมณี มีคนไปเบิดแล้ว ไป เขาไปขึ้นสวรรค์หมดแล้วยาย ซ่างเว้าจั่งใดก็แม่นอีหลี สิซ่างเว้าจั่งใด คนใดอยู่อายุยืนก็อยู่ไปติ อยู่ดีมีแฮงติ คนใดบ่อยู่ดีมีแฮงก็อยากไปก่อนก็ไป ไปตั๊วยาย มันเป็นกงกรรมกงเกวียนตั๊ว ตายแล้วเกิดใหม่ ใหญ่มาก็ตาย ตายแล้วเกิดใหม่ ซั่นตั๊วยาย มันเป็นวัฏจักรของมนุษย์ ไผสิอยากเป็นอยากตายเนาะ แต่มันก็ถึงเวลามันก็ต้องตายตั๊ว เย็น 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 ยายว่าพ่อใหญ่หนูอายุจักปีนะยาย
ฮะ
พ่อใหญ่หนูอายุจักปี
ลาวก็ด้นแล้ว
ลาวเกิดด้นล่ะ ประมาณจักปีอายุลาว คิดเบิ่งลาวอายุจักปี คิดว่าเอาวะ ก็คิดเบิ่งติล่ะ ว่าลาวเกิด พ.ศ. ใด ลาวเกิด พ.ศ. ใด พ่อใหญ่หนู ฮู้บ่ว่าลาวเกิด พ.ศ. ใด พ.ศ. เจ้าของเกิด พ.ศ. หยังซั่น ฮู้บ่
บ่ฮู้แล้ว จัก เพิ่นเว้าจั่งใด
เพิ่นเว้าจั่งใด
เออ เฒ่า
เว้าคือหมู่เฮา
เฒ่า
เว้าคือกันเลย ฝึกให้ลาวคิด ฝึกให้ลาวจำหยังได้บ่ ให้ลาวถามลาว ให้ลาวตอบนะ ถามให้ลาวตอบว่าลาวตอบได้บ่ ห่มเอา เออ ห่มเอา เออ ห่มเอา เฮ็ดจั่งใดสิอุ่นเจ้าของก็เฮ็ดเอา คำว่านอนนะดีที่สุด นอนดีที่สุดเลย นั่งดีๆ นั่งดีๆ สิไปไส สิไปเฮือนทางในบ่
บ่
บ่ไปทางใน บ่อยากไปทางใน นอนติล่ะ นอนในเสื่อนี่ติล่ะยาย เออ นอนบ่ นอนบ่ นอนบ่ล่ะ ว่า นั่งลง นอนเลย นอนเองก็เป็นอยู่ตั๊ว เออ นอนเองก็เป็นอยู่ตั๊ว มันเป็นก็นอนเองก็เป็นอยู่ตั๊ว ก็นอนไปสิยาย นอนก็นอน นอนเป็นอยู่ มื้อนี้อากาศหนาวแฮง ไลฟ์สดยายมณีก็หนาว เพราะยายมณี หนาว คนหนาว คนหนาว หนาวแล้ว หนาว ไปนอนทางในปะ ยายปะ ไปนอนเล่นทางในปะ
ไปนอนเล่นบ่อนใด
ทางในแหละ ในเฮือนแหละปะ ไปเด้อ ไปเลย อุ้ย ไปนอนเล่นทางใน ไปยายไป มาลูกมา มา สิซ่างเว้าเฮ็ดหยัง ค่อยๆ ย่างมา มายายมา มาเร็ว ค่อยย่างมาเด้อยาย มา ค่อยย่างมา จ้ะ เมืองนอกมันหนาวเนาะ ก็สู้อยู่ สู้นั่งอยู่ มาพี้ ทางพี้ เข้ามาทางพี้ ยายมาทางนี้ มา ขึ้นมา นั่งดีๆ เสียงรถผู้ใดไปทางใดเนาะ แจมมาบ่ โอ้ย แจมมาอยู่ โอ้ย แจมมาแล้ว พอดีเลย แจมมาไป เข้าไปทางใน ยายหน่อยให้นั่งแต่ทางในอยู่แล้วแหละ มา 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 ยายจะเข้านอนที่เดิมแล้วจ้า นี่ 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 ไปทางมุ้งยาย มาทางมุ้ง มาทางพี้ พี้มุ้ง มุ้ง มุ้ง เข้ามามุ้ง มุ้งพี้ยาย ยาย นี่ นี่ มาเข้าไปจั่งสิอุ่นยายมา เดี๋ยว เออ ไป เอายายเข้ามานอน เข้าไปอยู่ทางนอกโดนแล้ว เอายายเข้ามานอนอยู่ในมุ้ง เอ้ย นั่งดีๆ สิตกเตียงได้นั่น นั่งดีๆ ยายเข้าไปอีก ฮะ เออ ปิดไว้ อ่ะ ส่ำนี้จ้า เอฟซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ ให้ว่าไปเลี้ยงย่าปู่ย่าตา
เลี้ยงมัน